สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนองาน present วิชามัลติมีเดียนะครับ ซึ่งหัวข้อที่ผมเลือกนั้นเป็นเกี่ยวกับจังหวัดขอนแก่น ซึ่งเป็นบ้านเกิดของผมเองนะครับ ผมคิดว่ามันน่าสนใจตรงที่ว่าเออ ให้คนรู้ว่าสถานที่ท่องเที่ยวหรือประวัติขอนแก่นเป็นมายังไง เออเผื่อบางคนก็แปลกใจว่าทำไมผมทำส่งเร็วจังก็คือผมไม่ค่อยมีเวลานะครับ ก็ทำตามสภาพอะครับ สามสี่ ชั่วโมงทำเสร็จก็ส่งเลย งานก็ออกมาห่วยตามสภาพอะครับ ทีนี้เรามาดูว่า ผมจะขอนำเสนองานเริ่มแรกเลยนะครับ ครับ หลังจากจบ title ก็จะเข้าสู่หน้าแรกของ Present ตัวนี้นะครับ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยด้านบนก็จะเป็นเมนูต่างๆ แล้วด้านขวาก็จะเป็นปุ่มเฟซ ด้านล่างก็จะเป็น footer อธิบายคำมีมัดคอต ก็จะมีปุ่มออกจากโปรแกรม เรามาดูที่ประวัติขอนแก่นที่เมนูแรกก่อนเลยครับ ก็ประวัติขอนแก่นนั้นเป็นจังหวัดที่มีประวัติศาสตร์ทาง โบราณสถานนั้นยาวนานครับ ซึ่งก็จะมีการเก็บวัตถุต่างๆ โบราณสถานเอาไว้ที่อำเภอชุมแพสมัยธรวดี เสาหินที่ชัยวาน อำเภอ มัญจาคีรีสมัยขอม ซึ่งจัดเป็นปราสาทที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ต่อมาในตัวเมืองของขอนแก่นนั้นมหาลัยที่ขึ้นชื่อของขอนแก่นก็คือมขมหาวิทยาลัยขอนแก่น แล้วก็จะมีประเพณีต่างๆ เช่นการผูกเสี่ยวผูกข้อมือ มีผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นชื่อก็จะเป็นผ้าไหมมัดหมี่ ส่วนเทศกาลงานต่างๆ ก็จะมีขึ้นชื่อประจำปีก็จะมีงานไหมนะครับ ซึ่งจัดทุกปีประจำเดือนพฤศจิกายนของทุกปีนะครับ หลังจากเราอ่าน เสร็จข้อมูลให้ทำการกดปุ่ม go back ครับ เพื่อกลับไปยังหน้าเลือกเมนูในส่วนของส่วนอื่นๆ ต่อมาก็จะเป็นคำขวัญของจังหวัดนะครับ ซึ่งจังหวัดนั้น ก็จะมีคำขวัญว่าพระธาตุขามแก่น เสียงแคนดอกคูณ ส่วนรวมผ้าไหม ร่วมใจผูกเสี่ยว เที่ยวขอนแก่นนครใหญ่ ไดโนเสาร์สิรินธรเน่ สุดเท่เหรียญทองแรกมวย โอลิมปิก ซึ่งเหรียญทองแรกมวยโอลิมปิกนั้นก็คือคุณสมรักนะครับ ที่ชกได้โอลิมปิก ประมาณสักสิบปีที่แล้วมั้งครับ ถ้าจำไม่ผิด ต่อมาก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ความจริงสถานที่ท่องเที่ยวนั้นมีเยอะกว่านี้นะครับ แต่ผมขอลง แค่ข้อมูลนิดเดียว เพราะว่ากลัวเวลาไม่พอใช้เวลาแค่สิบห้านาทีเองครับ ต่อมาก็จะเป็นถนนข้าวเหนียวสงกรานต์ก็จะมีการจัดขึ้นมนุษย์ ต่อมาก็จะเป็นเขื่อนอุบลรัตน์ซึ่งเป็นเขื่อนที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานนะครับ สร้างเพื่อกั้นลำน้ำพอง ต่อมาก็จะเป็นพระธาตุเจดีย์เก้าชั้นหรือวัดหนองแวง ซึ่งเป็นเรือนยอดทรงเจดีย์จำลองแบบจากพระธาตุขามแก่นนะครับ ซึ่งจะสร้างขึ้นเพื่อ เนื่องในวาระโอกาสพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทรงครองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี และมหามังคลานุสรณ์ สองร้อย ปี ต่อมาก็จะเป็นพระธาตุขามแก่น ซึ่งเป็นสถานที่เก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดขอนแก่นมาช้านานนะ ต่อมาก็จะเป็นกู่แก้วสถานพุทธศาสนา ซึ่งมีอายุเก่าแก่กว่า เจ็ดร้อย ปี ตัวนี้ก็จะเป็นการแนะนำวิดีโอในตัวเมืองเพื่อให้ดูบรรยากาศของจังหวัดขอนแก่นครับ ในส่วนนี้ผมจะไม่เปิดให้ดูครับ เพราะว่ามันใช้เวลานาน จากนั้นเพื่อการเสียเวลาแล้วก็ไปดูวิธีการทำดีกว่าครับ Presentation ตัวนี้ผม มีทำวิธีทำยังไงบ้าง เมื่อผมวิธีทำผมก็จะทำการ สร้าง สร้าง layer บี จี ขึ้นมาครับ แล้วก็นำภาพ background ที่ผมตั้งขนาดไว้ของชิ้นงานนี้ก็ แปดร้อยคูณห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ ส่วน Layout ต่างๆนะผมทำการออกแบบ ที่ Photoshop มาแล้วก็เซฟเป็นภาพในแต่ละส่วนแต่ละส่วนมานำเข้ามาใน Library ในแฟลชนะครับ มาเก็บไว้แล้วเรียกใช้งาน ต่อมาก็ หลังจากสร้าง บี จี Color แล้วนำภาพมาใส่แล้ว ผมก็จะทำการสร้าง Footer ซึ่ง สร้าง Layer Footer ขึ้นมาแล้วก็ใส่ภาพ Footer ก็จะเป็นคำว่า Khon Kaen เที่ยว ยิ่งใหญ่ แล้วถัดมาก็จะใส่มัดคอต สร้าง Layer แล้วก็ ใส่มัดคอตเข้าไป ต่อไปก็จะสร้าง เมนู เมนู button ข้างบนก็คือส่วนของประวัติ แล้วก็คำขวัญ แล้วก็ท่องที่สถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็วิดีโอ ซึ่งก็แต่ละส่วน ก็อย่างที่ผมบอกครับ เซฟแยกกันมาก็จะเห็นเป็นส่วนเป็นส่วน ส่วนวิธีการจัดว่าจะให้มันห่างระยะห่างเท่ากัน หรือความสูงอะไรเท่ากัน ก็ทำการคุมทั้งหมดเลือก แล้วก็ที่มาที่ Align แล้วก็สั่งจัด ข้างบน top อะไรก็ว่าไปครับ ลำดับถัดมาก็จะใส่ปุ่ม ปุ่มปิดครับ ก็ new layer ขึ้นมา แล้วก็สร้าง แล้วก็ทำการใส่ภาพเข้าไป แล้วถัดมาก็จะใส่ปุ่มภาพ Facebook ก็คือด้านข้างนะครับ ก็จะเห็น หลังจากเรานำ layout ทั้งหมดมาได้อย่างนี้แล้ว คือ แล้วผมต่อไปผมก็จะทำขั้นตอนในการ convert ให้มันเป็นปุ่มนะครับ เราก็มาเริ่มที่ของปุ่ม เมนู top ด้านบนก่อนเลยนะครับ ก็คือทำการคลิกขวา คลิกขวาที่เมนูแรก แล้วเลือก ให้เป็น convert to symbol จากนั้นให้เลือกเป็น type เป็น button แล้วก็ตั้งชื่อให้มันสื่อความหมายครับ เวลาเรียกใช้จะได้ง่าย ส่วนเมนูถัดไปก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ก็ทำการคลิกขวาแล้วเลือก convert to symbol แล้ว type เป็น button จนทำครบ สี่ เมนู ต่อจากนั้นผมก็จะมาทำที่เมนูของ Facebook ก็ทำการเลือกแล้วก็คลิกขวาเลือก Convert to Symbol เหมือนกันครับ ให้ Type เป็น Button ที่ออกจากโปรแกรมก็เหมือนกันครับ ก็คลิกขวาแล้วเลือก Convert to Symbol Type เป็น Button หลังจากเราทำการ Convert มันครบหมดแล้ว ทีนี้ก็มาที่ผมก็จะมาที่ Layer บี จี ที่เฟรมที่ หนึ่ง แล้วก็ทำการ insert keyframe ขึ้นมาเป็นคีย์ที่สองนะครับ เป็นเฟรมที่ สอง แล้วก็ทำการใส่ข้อมูลประวัติ Khon Kaen เพื่อที่ว่าให้เพื่อที่ว่าจะได้แสดงในส่วนของปุ่มปุ่มของประวัติ แล้วก็ทำการผมก็จะทำการสร้างคีย์เพิ่มขึ้นมาอีกก็คือเฟรมที่สามนะครับ แล้วก็จะใส่เป็นคำขวัญข้อมูลอะไรอย่างคำขวัญจังหวัด แล้วก็จะสร้างเฟรมที่สี่ขึ้นมาก็คือเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็จะสร้างเฟรมที่ห้าขึ้นมาก็คือเกี่ยวกับ เกี่ยวกับวิดีโอแนะนำสถานที่ใน Khon Kaen นะครับ ซึ่งในแต่ละเฟรมนั้นก็จะมีมัสคอตตัวเล็กตัวใหญ่แตกต่างกันนะครับ ก็คือจะมีในส่วน layer layer mascot small mascot big นะครับ ก็จะใส่ตามยกเพราะว่าข้อมูลมันเยอะ ก็เลยต้องมีขนาดตัวไม่เท่ากันบ้าง ลำดับถัดมาผมก็จะทำการลอง test ดูนะครับ ก็คือเมื่อเมื่อลอง test ดูก็จะเห็นว่าภาพมันจะเล่นเล่นเล่นไม่หยุดมันก็จะเรียงเรียงเรียงกัน มันก็จะเรียงกันไปเรื่อยๆ ทีนี้ผมผมจะทำการสั่งให้มันหยุดก็คือหยุดให้อยู่หน้าแรกนี้แล้วรอสั่งให้ผมคลิกเมนูก่อนถึงจะแสดงข้อมูลในพวกประวัติ Khon Kaen อะไรต่างๆออกมา โดยทำการคลิกขวา คลิกขวาที่เฟรมแรกของ Layer บี จี นะครับ แล้วเลือก Action แล้วก็ให้คลิกเลือกที่คำว่า Build Script ก่อนนะครับ ที่เมนูเหมือนฝันฐานไฟฉายครับ แล้วให้เลือกคำว่า Stop เราเลือกคำว่า Stop เสร็จมาแล้วก็มาทำที่เฟรมที่สองต่อครับ ไม่ต้องปิดก็ได้นะครับหน้านี้ แล้วก็ดับเบิลคลิกคำว่า Stop แล้วก็มาทำเฟรมที่สาม เฟรมที่สี่ เฟรมที่ห้าจนครบถึงห้าเฟรม หลังจากนั้นเมื่อเมื่อเรา run ดูก็จะเห็นว่ามันจะค้างอยู่หน้าแรกครับ รอให้เราคลิกเมนูก่อน ข้อมูลในส่วนต่างๆถึงจะออกออกมาตามเมนูที่เราคลิกไว้ ทีนี้ก็จะมาจัดผมก็จะมาจัดการในส่วนของเมนูเมนูด้านบนนะครับ แต่ละส่วน ก็จะทำการคลิกขวาที่เมนูแล้วเลือก Action Script แล้วเลือกคำว่า Go to พอเลือกคำว่า go to เสร็จมันก็จะมีให้เราใส่ค่าต่างๆนะครับ ก็จะมีบอกว่าคุณ scene อ่ะ scene ปัจจุบันใช่ไหมแล้วก็เฟรมที่เท่าไหร่ ทีนี้เฟรมที่ผมต้องการให้มันแสดงก็คือเฟรมที่ สอง เพราะว่าเฟรมที่ สอง นั้น เฟรมที่ สอง ที่ layer BG นั้นผมได้ใส่เกี่ยวกับประวัติ Khon Kaen ไว้ดังนั้นผมก็ต้องบอกให้มันว่าต้องการแสดง ต้องการแสดงที่เฟรมที่ สอง ก็ผมก็ใส่เลข สอง เข้าไป ในส่วนของเมนูของคำขวัญก็ทำเหมือนกันครับ เพราะว่าก็ใส่เป็นเฟรมที่ สาม เพราะว่ามันอยู่เฟรมที่ สาม เมนูในส่วนอื่นๆของการเดินทางก็ทำเหมือนกันครับ ก็ใส่เป็นเฟรมที่ สี่ เข้าไป วิดีโอก็ใส่เป็นเฟรมที่ ห้า เพราะว่ามันอยู่ในเฟรมที่ ห้า ของ layer BG นะครับ หลังจากใส่ทำอย่างนี้จนครบแล้ว เมื่อเราลอง run ดู ก็มันก็จะหยุดรอแล้วแล้วให้เราสั่งการ สั่งการเมื่อเราคลิกปั๊บข้อมูลก็แสดงออกมาในส่วนของ content นะครับ ที่ได้นำเสนอไป present ข้างต้นข้างต้นคลิปนะครับที่เห็นลำดับถัดมา ผมก็จะทำปุ่มปิด ก็จะทำปุ่มปิดนะครับ โดยการคลิกขวา แล้วเลือกเป็น Action Script Action แล้วก็ไปเลือกคำว่า fs command นะครับ โดยใน command ให้ใส่คำว่า fix เข้าไปนะครับ ซึ่งถ้าไม่ได้ทำ full screen ปุ่มปิดตรงนี้ก็จะไม่เห็นผล เพราะว่าผมไม่ได้ทำ full screen เพราะว่าขนาดจอผมมันใหญ่แล้วภาพมันเล็ก มันจะแตกมากมองไม่รู้เรื่องเอาถัดมาก็จะเป็นการใส่สคริปต์ให้กับปุ่มของ Facebook นะครับ ก็ทำการคลิกขวาแล้วก็เลือก Action ทีนี้เราก็จะไปเลือกคำว่า get URL นะครับ get URL เสร็จ มันก็จะให้เราใส่ค่าว่า URL อะไรที่เราต้องการส่งออกไปก็ใส่ URL Facebook เข้าไปนะครับ หลังจากนั้นเมื่อตรงหน้านำ Present เสร็จแล้ว ผมก็จะกลับไปทำที่หน้า Title นะครับ โดยผมจะทำการสร้างซีนขึ้นมาอีกซีนหนึ่ง โดยทำการไปที่ Windows แล้วเลือกคำว่า Outer Outer Panel แล้วก็เลือกคำว่า Scene นะครับ ก็จะปรากฏหน้าขึ้นมา โดยทำการ New Scene ขึ้นมาก็จะได้ซีนที่ สอง ซีนที่ สอง อยู่ข้างบน แสดงว่าซีนที่ สอง จะเล่นก่อนนะครับ ซีนที่ สอง จะเล่นก่อนซีนที่ หนึ่ง ก็ตามลำดับนี้ ส่วนใน title นั้นผมก็จะใช้วิธีการตัดต่อวิดีโอครับ โดยทำในโปรแกรม Premiere Pro นะครับ ซึ่งหลังจากได้แล้วก็จะเซฟเป็นไฟล์ FLV นะครับ เพื่อทำการ Import เข้ามา โดยวิธีการ Import นั้นก็จะทำการไปที่ไฟล์ แล้วก็เลือกคำว่า Import แล้วก็เลือกคำว่า Import Video นะครับ ซึ่งวิดีโอที่ผมเลือกนะคือให้มันเล่นแบบอัตโนมัตินะครับเขาจะเลือกคำว่า embed embed FLV ซึ่งเป็นไฟล์ต้องเป็นไฟล์นี้เท่านั้นนะครับแล้วหลังจากเราติ๊กเสร็จก็เลือก next ถัดไป หน้าตาก็จะได้อย่างนี้ครับแล้วก็ปรับความยืดหยุ่นให้มันเข้ากับชิ้นงานของเรา ส่วนในส่วนของอื่นๆก็จะทำเหมือนกันนะครับ ถ้าวิดีโอปกติ ก็ให้ Import เข้ามาเลือกวิดีโอ มันก็จะถูกเก็บใน Library ครับ ก็จะมีคำว่า เอฟ แอล วี Video ลำดับถัดมาก็จะเป็นการทำ Full Screen นะครับ ก็เผื่อว่าเผื่อว่าเผื่อใครดูแล้วอยากจะทำนะครับ ก็ทำการคลิกขวาแล้วก็เลือกคำว่า Action Action แล้วก็เลือกคำว่า เอฟ เอส Command นะครับ หลังจากนั้นค่า Command ให้เราใส่คำว่า Full Screen ส่วน Parameter ใส่คำว่า True เข้าไปนะครับ หลังจากพอเสร็จตรงนี้แล้ว ก็จะไปทำในส่วนเผื่อใครจะทำเป็นแบบแอปพลิเคชันไฟล์แอปพลิเคชันนะครับ ก็ให้ทำการไปที่ไฟล์แล้วคลิกขวาแล้วก็เลือก Public Setting นะครับ Public Setting เผื่อใครเป็น Mac เป็นเครื่อง Mac ก็เลือก Mac ใครเป็น Windows ก็เลือกคำว่า Win ไปแล้วก็คลิกโอเคนะครับ หลังจากนั้นก็ไปที่ไฟล์ ไฟล์เสร็จแล้วก็เลือกคำว่า Public Preview แล้วก็เลือกคำว่า Projector นะครับ หลังจากนั้นก็จะได้หน้าตาไฟล์อย่างนี้ขึ้นมาครับ มันจะเป็นไฟล์ไอคอนของแฟลชนะครับ เมื่อเราคลิกเล่นมันก็จะ Full Screen เต็มหน้าจอให้เรานะครับ เออทีนี้เมนูในส่วนของ Facebook นะครับ เมื่อเวลาเราคลิกเสร็จ มันก็จะลิงก์ออกมาที่ที่คำว่าชมรมคนเฟซ Khon Kaen นะครับ ซึ่งเป็นการแชร์เรื่องราวต่างๆของ Khon Kaen นะครับ ก็ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็ขอจบการ present นะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาไปมาก ข้อเวลาจำกัดเพียงแค่ไม่เกิน สิบห้า นาทีงั้นขอบคุณครับ